และในคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูสถานที่ฟาร์มในเซิร์ฟเวอร์จีนกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเขานิยมฟาร์มที่ไหนนะครับและเปิดให้ดูด้วยนะครับจากที่ผมเนี่ยได้ไปวิจัยแล้วก็ทดสอบมานะว่าสถานที่เดิมกับสถานที่ใหม่เนี่ยการฟาร์มมันต่างกันแค่ไหนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับตอนนี้ก็รายงานสดจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับที่ map Paper นั่นเองนะครับก็จะสังเกตได้ว่าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางลงเยอะนะครับผมถึงแม้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเวลากลางคืนก็ตามนะถ้าเกิดว่าเวลาเช้าๆเนี่ยคนอาจจะมากกว่านี้นะครับผมแต่นี้ให้ดูนะนี่ก็มีคนที่เขาฟาร์มแล้วก็ตายนะครับนี่มีพ่อค้านะอันนี้คือพ่อค้าที่เป็นแบบสายประหยัดจริงๆนะก็คือ SP หมดปุ๊บ Payday นอนรอ SP เต็มลุกขึ้นมายิงใหม่อะไรประมาณนี้เนี่ยก็จะยังมีคงมีคนฟาร์มอยู่บ้างนะครับยังฟาร์ม Paper อยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมี map ใหม่เข้ามานั่นเองนะนี่สังเกตดูจากไกลๆก็ได้เห็นไหมนี่ก็ตื่นมาตีตื่นมาฟาร์มละนะครับอะไรประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีก map หนึ่งที่เป็น map ใหม่ที่ยอดนิยมกันครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ map ใหม่แล้วนะครับเป็น map เมือง X Clash นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่า patch นี้มีอะไรบ้างนะครับผมได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้วก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเกี่ยวกับ patch X Clash ว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับสถานการณ์ใน map นี้นะฮะเรียกได้ว่าตั้งแต่หน้าวาร์ปเนี่ยก็มีคนยืนดูดกันอยู่ค่อนข้างเยอะนี่เห็นไหมยืนเรียงกันแบบโอ้โหตรงชั้นบันไดนะครับและขึ้นมานะครับตรงนี้ฮะนี่ตัวนี้เลยครับ Moonlight Tenderloin ตัวนี้ฮะมันจะเป็นสถานที่ฟาร์มใหม่นะครับที่ทุกคนเนี่ยจะแห่มากันนะครับผม นี่ดูนะฮะโอ้โหตรงนี้พ่อค้าอันนี้เวลาเกือบเที่ยงคืนนะครับเกือบเที่ยงคืนของบ้านเรานะก็คือ ประมาณตีหนึ่งบ้านเขานะฮะนี่อันนี้ก็ยืนกระจุกกันอยู่ตรงนี้นะฮะรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับจะสังเกตเห็นว่ามี blue gem ขึ้นมานะครับแล้วก็มีคนที่ยังคงฟาร์มอยู่นะ นี่ตรงนี้ก็มีนะฮะที่เดียวกันมีสะพานแล้วก็ตรงข้างบนก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับคือเขาเนี่ยจะเน้นตีตัวนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้ drop อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสมุดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอเคครับนี่ครับนี่จะเป็น detail ในสมุดนะคือตัวนี้มันจะเป็นตัวไร้ธาตุนะครับขนาดกลางเผ่าสัตว์นั่นเองนะครับของที่ drop หลักๆเนี่ยก็จะมีโอริที่เหมือนกับตัวของ Paper เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยครับจะเป็นขยะที่สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะเอาไปโยน NPC ซึ่งราคาก็จะเท่ากับพวกของ Paper เหมือนกันนะครับแต่ว่าทีเด็ดของตัวเนี้ยมันจะมีการ drop blue gem ด้วย ใครที่เล่นพระหรือเล่นอาชีพอะไรก็ตามที่ต้องใช้บูเสกลงเสก land เนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายบูได้ด้วยนะครับในกรณีนี้หรือใครที่ไม่ได้เล่นในส่วนของอาชีพที่ใช้บูเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปขายกับ NPC ได้นะ แล้วก็การ์ดเนี่ยเราไม่นับละกันเพราะว่าการ์ดมันก็ดวงใครดวงมันแต่การ์ดใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีถ้าเทียบกับ Paper เนาะเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ใส่ประดับแล้วเพิ่ม skill damage ได้ 2% นะไปดู detail ในคลิปนั้นได้เลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการทดลองฟาร์มมาแล้วนะทุกคนเป็นเวลา 3 วันด้วยกันนะครับอยู่ที่นี่นะโอเคครับและนี่ก็จะเป็นตารางนะครับที่ผมเนี่ยได้ไปลองวิจัยฟาร์มกันมาในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองนะครับโดยที่ผมเนี่ยได้ test เป็นเวลา 3 วันด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้อาชีพเดียวกันก็คือพ่อค้า up skill แบบเรื่องของการฟาร์มเนี่ยจัดเต็มเหมือนกันนะครับก็จะสังเกตว่าเงินสดนะครับที่ได้จาก Paper นะฮะก็ยังคงสูงกว่านิดหน่อยนะครับ3วันที่ผมฟาร์มไอตัว Moonlight เนี่ยก็คือมันจะมีแกว่งแกว่งบ้างนะครับประมาณ 100,000 zeny นะถ้าเกิดสังเกตจากวันที่2แล้วก็วันที่3นะครับก็จะมีแบบขึ้นลงค่อนข้างเยอะนะครับส่วนโอลินะครับเท่าที่ดูนะก็ได้น้อยกว่า Paper นิดนึงนะฮะได้น้อยกว่า Paper นิดนึงมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ164นะครับ แล้วก็ตัวของ Fantasy Flower เนี่ยก็จะ drop ที่ Paper เนาะ 2,052 ชิ้นเทียบกับตัวของ Moonlight เนี่ยก็คือจะ drop เป็นไอ้หญ้าสีฟ้าเนี่ยมันก็จะ drop ใกล้เคียงกันนะครับ 2,000 ต้นๆ 1,900 นะครับไอในวงเล็บเนี่ยก็คือผมสรุปเป็นราคา zeny ที่เอาไปขายในตลาดกลางนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคุณก็อาจจะเอาไปโยนร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผมก็ราคาก็จะต่างกันนะครับส่วนหินแดงได้เท่ากันอยู่แล้วนะครับ 178,000 นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมี add-on ในส่วนของ Blue Gem เข้ามานะครับผมก็จะได้อยู่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 zeny ที่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งโดยสรุปรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารวม zeny แบบนี้เนี่ยครับ ตัวของ Paper เนี่ยก็ยังคงได้เงินเยอะกว่านิดนึงนะนิดนึงก็คือหลักแสนนะนิดนึงก็คือหลักแสนนะครับซึ่งหลักแสนตรงเนี้ยนะครับถ้าสมมุติว่า10วันนะมันก็ต่างกัน M หนึ่งนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองคิดดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำขึ้นมาเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ test จากเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยครับก็อาจจะต้องลอง test กันอีกทีหนึ่งตอนที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ SEA นะว่ามันจะเป็นตามนี้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะฮะเงินจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมากถ้าดูโดยรวมแต่ตรงเนี้ยมันได้การ์ดที่ดีอนาคตเอาไปทำดาวได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังได้ Blue Gem นะครับคนจีนส่วนใหญ่นะครับก็เลยนิยมมาฟาร์มที่นี่กันค่อนข้างเยอะนั่นเองครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสถานที่ฟาร์ม map ใหม่นะครับที่ดูๆแล้วเนี่ยเกมก็ยังไม่ได้เปิดให้ จำนวน zeny ที่เราได้ต่อวันมากขึ้น ทั้งที่มี map ใหม่แล้วนะ แต่ว่าเขาก็ยังคงแบบกักๆไว้ที่ถ้าเราฟาร์มเงินสดเนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าโดดกว่ากันนะทั้งที่ปกติเนี่ยเวลาแบบมี map ใหม่มา monster ใหม่มาเนี่ยมันควรจะฟาร์มกระเถิบขึ้นไปได้อีก step หนึ่งแต่กลับกลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ต่างจาก Paper มากเขาอาจจะอยากกระจายคนเป็น2 map นะครับเพราะว่า Paper ตอนนี้ถ้าเกิดดูในเซิร์ฟเวอร์ SEA ก็แออัดกันหนักมากบางคนก็ฟาร์มกันไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้อันนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นมากันได้นะครับผมว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับกับสิ่งที่ผมได้นำเสนอในวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับและคลิปหน้าถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ